สวัสดีครับ เมื่อเช้าผมออกจากโคราช แล้วก็มาตาม Google Map เรื่อยๆ จนถึงโรงงาน Classic Car Caravan นี่ครับ ทางขวามือนี่ครับคือ Classic Car Caravan ครับ เข้าไปดูข้างในกันเลยครับ นี่ครับโลโก้ Classic Car Caravan มี Airstream สีดำ นี่คันนี้สีดำครับ แล้วก็สีเงิน ก็มี Toyota Hilux มี Swift มี ED มัสแล้วก็มีพี่เต้ยืนอยู่นี่ครับพี่เต้นี่ครับยืนโทรศัพท์อยู่ครับพี่เต้เจ้าสำนัก Classic Car Caravan ครับ
ไปหาคนรู้ใจ
ทุกเรื่องสุขสันต์ในวันที่สดใส เดินทางไปพร้อมกัน อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลย หากใจนั้นต้องการ ลืมความหลังแล้วก้าวออกไป
เพราะว่าใจต้องการความรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกลก็ไปถึง เพราะเป็นความผูกพันของคนคนหนึ่ง ที่อยากเดินทางไปหาคนรู้ใจ
สวัสดีครับ TaluiTamtawan มาตะลุย Classic Car Caravan Factory
ครับผม
มาพบกับ
น้องเจครับสวัสดีครับพอดีวันนี้คุณเต้นะครับ
น้องเจ
ติดภารกิจเลยให้ผมมาพาพี่ทศนะครับ พาเยี่ยมชมโรงงาน
ครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับ
ได้ครับ
ยังไง
ก็ในเบื้องต้นนะครับที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เราก็จะนำเข้าทั้งตัวรถคาราวานก็คือรถลากจูงของเรานะฮะแล้วก็จะมีตัว Mortor Home นะครับ หลักๆของ Classic Car Caravan เราก็จะนำเข้าเป็นยี่ห้อเฟียสนะครับและเบนซ์ตัว auto sleeper นะครับยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปชมในโรงงานกันทุกวัน
ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ gimbal นะครับ ใช้ gimbal มือ
<laughs> กิมมือ <laughs> ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในล็อตนี้นะครับ
ประเภทนี้ก็คือ
ตัวคาราวาน
คาราวาน
ลาก
ถ้าเรียกง่ายๆคือ RV
ด้านใน
แล้วประเภทนี้
ตัวนี้แหละฮะเป็นไฮไลท์เราตัว Benz Auto Sleeper นะครับ
Auto Sleeper โครงสร้างพื้นฐานมาจาก เบนซ์โมเด
เป็นเบนซ์เลยใช่ครับเป็นตัวหัวมานะครับแล้วก็มีตู้นะครับก็จะมาขึ้นประกอบที่โรงงานเราเลย
ล อ๋อสั่งหัวเบนซ์มาคัสซีแล้วก็มาประกอบเอง
ทั้งถูกต้อง ใช่ใช่ครับคือตอนนี้เรา
อ๋อก็แสดงว่าเป็น signature ของ
ที่นี่เลย
คลาสสิกคาร์เลย
ถูกต้องครับก็คือที่เห็นในไทยจะออกจากที่นี่แหละฮะเราเป็นผู้ประกอบแล้วกัน นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีคำถามเพิ่มเติมเฮ้ยพี่มีรถ
อืม
อยากจะมี option นู้นนี่นั้นเพิ่มเติม
อืม
อันนี้คือทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับไม่กักกันในเรื่องข้อมูลนะครับระบบน้ำระบบไฟ อยากได้ภายในแบบไหนยังไงมาคุยกันนะครับ ไปดูด้านใน
เป็นคันนี้เป็นเบนซ์ sleeper
คันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะ
คันนี้ยังเก็บงานอยู่นะครับไม่เป็นไร
มืดหน่อยฮะ
มืดนิดนึงแล้วก็นี่ครับ control ดิจิตอลนะครับ
ไปเลย ชิง
โอ้ มาดู นี่ครับดาวสามแฉกนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ อะไรครับเจ
ตัวไหนเอ่ย
เกียร์ระบบเกียร์ของรถ
อยู่นะเดี๋ยวผมถามผู้รู้ก่อน
<laughs> มองไม่เห็น Auto slipper ครับ มีนี่ครับ shift บวกลบ
ใช่แล้ว
เกียร์ออโต้ครับแต่ออโต้ปุ่มเกียร์ไม่รู้อยู่ไหนปุ่มเกียร์เป็นดิจิตอลอะไร
ใช่ครับตัวนี้เป็น ต้นครับ
มี shift บวกลบเปลี่ยนเกียร์ เก้าอี้หน้าก็หมุนได้นะครับ นี่ก็ การทำระบบน้ำระบบไฟ แอร์ทีวีตู้เย็นพัดลม <laughs> มีครบครับ
ครับผม
ห้องน้ำ
แล้วก็คันนี้คันใกล้ๆกันอันนี้จะเป็นตัวคาราวานป้ายแดงนะครับยี่ห้อเรียอะไรนะ
คาราเวียแอร์นี้เป็นแบรนด์ของประเทศไหนครับ
จริงๆแบรนด์นี้เขา ผลิตที่ ฝรั่งเศสแต่ ส่งขายที่อังกฤษ นะครับ
ก็คือโซนยุโรปนั่นเอง
ใช่
นี้นำเข้าแบบป้ายแดงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เป็นป้ายแดงเลยใหม่ๆเลยฮะ
แล้วที่พี่เต้เน้นบ่อยๆก็คือว่าพอเข้ามาเมืองไทยแล้วต้องปรับสภาพ
ถูกต้องระบบน้ำระบบไฟฮะ
ให้เข้ากับระบบการใช้งาน
ถูกต้องครับ
นี่ครับ อ่ะมาดูรถป้ายแดงกัน นี่ครับผมชอบตรงนี้ครับไม่ต้องเก็บไม่ต้องกางที่นอน
Fixed bed เลย
นอนได้เลย มืดนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูคันที่เปิดไฟ
ไปครับ
ถ่ายกันเรียวๆเลยฮะ
ครับ นี่ มีที่ตัดสติกเกอร์เองเรียบร้อย ไปกันเร็วๆเลยครับเวลามีจำกัดครับ
เดี๋ยวให้ติดต่อพลอยนะครับ หรือขึ้นไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยพี่
นี่ครับ คันนี้คือ modify แล้วใช่ไหมครับ
ได้
renovate แล้ว
ครับ อันนี้จะเป็นไฟ220นะครับ เดี๋ยวเชิญดูด้านในกันครับ
คันนี้เป็นรถไซส์อะไรรุ่นอะไรครับ
อันนี้24ฟุตนะครับ จะเป็นไซส์ L ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ภายในสวยมาก อันนี้ยังไม่ได้ลงเพจเลยด้วย <laughs> รถเพิ่งมาใหม่ๆฮะ เชิญไปดูเลยครับ น้องๆไฟแดงเลยเนี่ย
อ่ะบรรยายเลยครับ
เตียง คันนี้จุดพิเศษเขาก็จะเป็นเตียงคู่นะครับด้านหลังจะเป็นเตียงคู่นะครับเป็น fixed bed เลย จะกว้างหน่อยประมาณ2ฟุตนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นห้องน้ำแยกส่วน
ห้องน้ำแยกส่วนก็คือ
เปียกกับแห้ง
สุขา สุขาเป็น แบบแห้ง
ครับผม
มีซิงค์แล้วก็ shower นี่ shower ใหม่มากครับดูสีนะครับ
ที่นี่เราคัดรถนะ ตู้เย็นโดมิติกตัวนี้
นี่ครับสติกเกอร์ตัดเองใช่ไหมครับฝีมือมากเลยครับ
มีเครื่องครับเมื่อกี้ช่างออกแบบอยู่
แล้วเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้างครับ
ตรงนี้เลยฮะตัวนี้ตู้เย็นนะครับจะเป็นของแบรนด์โดมิติก นะครับยังซีลอยู่ในถุงอยู่เลย นะฮะ
ก็คือ renovate แล้ว
ครับผมแล้วก็ชุด sofa bed ซึ่งเป็นโต๊ะแล้วก็เป็นเตียงได้นะครับสไลด์ออกมานะครับแล้วก็ใช้พนักพิงมาปู
ครับ
คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะ
ครับ
จับจองได้วันนี้ รถเพิ่งมาฮะเพิ่งมาถึง
แล้วทำอาหารมีอะไรทำยังไงบ้างครับ
คือคันนี้มันยังเป็นระบบเดิมๆเลยแล้วกันซึ่งยังไม่ได้ใส่
อ่า
option ไปนะครับเพราะต้องตามหาเจ้าของก่อน
อ่าครับ ครับ
นะฮะทีนี้ของเดิมมันก็จะมีชุดเตาแก๊ส
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเตาอบ นะครับ original เลย ก็สามารถทำอาหารได้ นี่ก็จะเป็นพวกซิงค์ล้างจาน
แล้วก็หลักการอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในรถต้องมี safety ล็อกได้ไม่มีการเคลื่
ถูกต้อง
อนไหวเพื่อเวลาเคลื่อนย้ายรถ
ใช่ถึงคุณลูกค้าจะซื้อรถ
ในการลากรถ
part เดิมๆยังไงเรามีระบบเป็นระบบโรงงานนะฮะเรามี QC นะครับมี checker อยู่แล้วนะครับ test ทุกจุดนะครับก่อนส่งถึงมือคุณลูกค้า
ถ้าไม่มาลากเองก็ลากไปส่งใช่ไหมครับ
ครับผมที่ไหนก็เดี๋ยวคุยกันฮะส่งได้ทั่วไทยทั่วโลกเลยแล้วกัน
อ้าวแล้วถ้าเจไม่อยู่แล้วใครจะมาทำหน้าที่แทนครับ
ก็มีน้องๆกันดูแลฮะผมก็ยังไม่ได้ไปไหนฮะอยู่ด้วยกัน
คันนี้สวยครับ
ครับ สวย
ครับมาดูคันนี้ครับ คันนี้คือ
เป็นสวิฟนะครับ Challenger นะครับ ตัวนี้ก็
สัญชาตินี้ครับไม่ต้องบอก สัญชาติ
คันนี้สวยมากเลยคันนี้อยากให้ชมฮะเป็น2เพลา
ทำไมถึงเรียกสองเท่า
อันนี้เป็น full size แล้วกันนะของรถบ้าน จะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
มีอะไรพิเศษ
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ เชิญครับ คันนี้ก็จะมีสลูปคู่หน้า นะครับสลูปคู่เนาะข้างหลังเป็น fixed bed สวยงาม ก็ห้องน้ำแยกส่วนนะครับ
นี่ครับ shower มี sink ล้างหน้าแปรงฟัน มี toilet นี่ ระบายอากาศได้ด้วย
ใช่ครับช่องระบายอากาศ
แล้วก็สำหรับคุณผู้หญิง แต่งหน้าเสริมสวย ผมชอบแบบ fixed bed นะ fixed bed
เราจะได้แยกส่วนได้ชัดเจนครับ
ครับ
ที่พักผ่อนตรงนั้นก็ทำงานไปกินข้าวได้เนาะ
ใช่ ตู้เย็นเปลี่ยนยังครับ
ยังนะอันนี้เป็นฮีเตอร์นะครับเป็น
ยังเป็นฮีเตอร์อยู่
นี่ตู้เย็นจะอยู่ด้านนี้ครับ
ตู้เย็นด้านนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ก็รอเจ้าของเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันครับ
เพื่อจะรีโนเวท
ใช่ครับ
ว่าจะปรับเป็นอะไรปรับเปลี่ยน
ครับต้องการแบบไหนเรามาคุยกันได้ครับ
ผมไปเที่ยวต่างประเทศที่พักไม่มีแอร์นะครับมีแต่ฮีเตอร์
<laughs>
แต่เมืองไทยไม่ได้นะครับ
ไม่ไหวฮะ
เมืองไทยไม่ไหวนะครับต้องเปลี่ยนฮีเตอร์เป็นแอร์นะครับ
ครับ
เอางี้ ใครสนใจ
ครับผม ยังไงก็รบกวนฝากด้วยแล้วกันนะฮะถ้าสนใจนะครับคลิกเข้ามาได้เลยนะครับที่เว็บไซต์เราชื่อ classiccarcaravan นะครับ .com นะฮะแล้วก็ถ้าจะเป็นทาง Facebook นะฮะจะเป็นเพจนะครับ Classic Car Caravan Factory นะครับในส่วน YouTube นะครับ Classic Car Caravan CH นะครับหรือจะเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมให้เบอร์พี่เต้ไว้นะครับ089 772 1214นะครับ099 191 9190ครับผม
ครับพอดีเมื่อกี้ผมเข้ามาเจอพี่เต้แล้วพอดีรับโทรศัพท์สายเข้าแล้วก็มีประชุมออนไลน์
ครับ ครับผม
ก็เลยน้องเจมาแนะนำแล้วก็
ครับ
พูดคุยกับเราให้เพื่อนๆฟัง
ครับผม
อยากให้เมืองไทยมี
เราอยากผลักดันแล้วกันให้ตลาดนี้ครับบ้านเราเราไปเที่ยวไหนกันอยากให้วิ่งกันเต็มเมืองไปเลยนะครับ
นโยบายหลักของ Classic Car Caravan
<laughs> ครับผมครับยังไงวันนี้กลับขอบพระคุณ
สโลแกนสโลแกนสโลแกน
ครับผม ที่นี่นะฮะสโลแกนนะฮะเราขายความสุขรับแรกความฝันนะครับ
ถ้าไม่ซื้อนี่เอาสติ๊กเกอร์ไปติดรถได้ไหม
<laughs> ได้ครับเรื่องเล็กครับ
<laughs> ที่พักใครอยากไปลองพักไปพักที่
Classic Car Caravan นะครับที่นู่นจะเป็นส่วน campsite นะครับจะอยู่ที่ อำเภอสรรพยานะครับอยู่ซ้ายมือขาเข้ากรุงเทพเลยกม117นะครับ
เขตจังหวัดอะไรครับอำเภอสัพยาอ๋อจังหวัดชัยนาท
ชัยนาทครับผม ก็ห่างจากตัวโรงงานเราประมาณ28กิโลครับขับครึ่งชั่วโมง
เบอร์โทรที่นู่นครับ
ที่นู่นนะครับเบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ083นะครับ159 9496ครับผม
ไปลองพัก
อ่าฮะ
มีที่พักแบบ
มีสไตล์ เป็น loft นะครับ
มีสไตล์ loft
เป็นห้อง deluxe นะครับสำหรับ
ครับ
หนึ่งท่านหรือ2ท่านนะครับมีห้อง Family Room ด้วยห้องใหญ่นะครับเตียง2 ชั้น
ครับ ครับ
แล้วก็รถบ้านขายไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีที่พักที่เป็นแบบรถบ้านด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายเลย
แล้วก็ กิจกรรมอะไรมากมาย
ก็อย่างเช่นอาชาบำบัดขี่ม้า
ครับ
นะครับมีม้าตัวใหญ่ให้เด็กๆขี่ได้นะครับมีม้าแคระก็มี
ครับ
ป้อนนมแกะบ่อปลาคาร์ฟกระต่ายนกแก้ว sun conure หมูแคระอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ
โอ้ แล้วก็ อาหารเครื่องดื่มกาแฟ
ที่โน่นมีครับก็คือมาที่เดียวผมครบทุกอย่างเลยแล้วกัน
เอางี้ถ้าสมาชิก Rooftop Tent
ครับผม
ไปจอด parking
จอดฟรีฮะ
สามารถได้ไหม
จอดฟรีเลยฮะ
น้ำฟรี
ไฟก็ฟรีฮะ
ไฟก็ฟรี
ครับผม
ยกเว้นอาหารเครื่องดื่ม
อุดหนุนน้องแล้วกันฮะเนี่ย <laughs> ยินดีเลยครับขอบพระคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ